เอวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Hyatt Regency สมุยเหมือนเดิม เราได้อยู่ในห้องของวิลล่าศูนย์ศูนย์สองนะคะ คือห้องนี้ปึ๊บ โอเค เราไปดู Let's go โอ้ ก็เข้ามาด้านหน้าก็มองไปเห็นทะเลเลย อันนี้เป็นการ์เด้นหน่อยๆ จริงๆมันเชื่อมต่อได้อีกอันหนึ่งนะ
เชื่อมกับวิลล่าหนึ่ง
ใช่เชื่อมกับวิลล่าหนึ่งได้ ก็สำหรับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆเนาะอยากมาอะไรเงี้ย แต่ห้องเนี้ยราคาปกติเนี่ย ไม่ใช่โปรโมชั่นเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่คืนละประมาณสองหมื่นนะคะ เข้ามาซ้ายมือเป็นทางอะไร อ๋อ น่าจะเป็นทางที่เปิดประตูทางห้องน้ำออกมาได้ โอ้ มีเป็น rain shower ข้างนอกด้วย อ๋อ โอเค ข้างหน้านี่ก็จะมีในส่วนของพูลนิดๆ สามารถเปิดจากุซซี่ได้ อ่า อันนี้เป็นประตูเล็กๆก่อนที่จะเดินลงไปหน้าหาดนะคะ สระนั่นลึกไม่ลึกว่าเมตรยี่สิบนะคะ ก็จะมีโซนให้นั่งเปิดจากกุชชี่ได้ตรงนี้ โอเค อันนี้คือภาพมุมกว้างของ ตัวห้อง แล้วเข้าไปดูกัน ประตูกระจกเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดได้สองทางนะ นี้ก็ได้ หรือว่าทางนี้ก็ได้ เออ โอเค เราไปดูห้องกัน ปึ๊บ ก็จะมีโซนนั่ง living เล็กๆ แล้วก็จะ มองออกไปข้างนอกได้แบบนี้ แล้วมี เตียงนอน king size อยู่ตรงกลาง แบบนี้นะ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของมินิบาร์ ก็เหมือนทั่วๆไปห้องอื่นๆเช่นกันที่มีอยู่เหมือนกัน อันนี้คืออะไร โอ้ เขาเอาตู้เย็นมาให้หนึ่งตู้เลยทีเดียว โอเค ตู้เย็นก็อารมณ์คล้ายๆกับมินิแบบเป็นตู้เย็นมินิเหมือนกันเป็นว่ามันใหญ่ขึ้นนะนะ แล้วก็มีช่องแช่น้ำแข็งอ่าฮะ เราไปดูโซนด้านหลังห้อง ตรงนู้นกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นโซนแขวนเสื้อผ้า อ่าฮะ วางของตู้ เซฟ ชั้นลิ้นชัก มีสองด้านนะคะ ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋าพื้นที่ได้มากขึ้นเนาะ ก็มี อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่รีดผ้า อ่า อ่า มาถึงปุ๊บ เข้ามาห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารมาก ก็มีอ่างอาบน้ำ อ่า แล้วก็ อ๋อ ซ้ายก็เป็น อ่า เป็นส่วนของ ที่แปรงฟัน ที่ล้างหน้า มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น ห้องน้ำ ส่วนด้านซ้ายที่เราตอนเข้ามา จะเป็นห้องอาบน้ำข้างในนะคะ อ๋อ นี่ไง มี ประตูออกไป ที่มันจะเป็น อ่า โซนอาบน้ำนอก เอาดอ ที่เมื่อกี้เรา ออกมาเข้ามาทาง ด้านหน้าแล้วก็จะไปเจอทางเข้าตรงนี้ทางเดียวกัน แล้วก็ นี่เราก็มาดูภาพรวม อ่า นี่นะคะ เออ อันนี้คือ มุมกว้างเวลามองออกมาจากหัวเตียง อันนี้ก็เป็นห้องที่เรียกว่าวิลล่า
เอ่อ one bedroom
คือ มันเป็น
beachfront pool villa
beachfront pool villa ค่ะ beachfront pool villa ที่นี่น่าจะมีราวๆแปด pool แปดวิลล่าไหม ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจหกหรือแปด
หกหรือแปดวิลล่า อันนี้จะเป็นโซนที่ เอ่อ สูงสุดของ
แท็บอันหนึ่งอะ
ที่ อ๋อ มันจะมีตัววิลล่าที่แบบราคาแพงสุดคือกว้างกว่านี้ก็คือวิลล่าที่หนึ่งฝั่งนู้นนะคะ
วิลล่าหนึ่งมันจะกว้างกว่า
ก็คือหนึ่งเราอยู่สอง แล้วก็ยาวต่อไป อือฮึ ก็ใครที่ เอ่อ สนใจอยากมาเที่ยวสมุย ลองมาดูบรรยากาศที่นี่นะคะ แล้วก็ Hyatt Regency สมุยเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่อ่ะ เพราะเพิ่งเปิดสามกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง สองห้าหกสี่ เราก็เข้ามาพัก ก็มาทานข้าวด้วยที่นี่ด้วย นอนด้วยหลายๆหลายครั้งเหมือนกันในรอบเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ถ้าใครสนใจเงี้ยก็มาได้นะคะ ไม่ได้เรียกค่าในหน้าอะไรเขาหรอก แต่ว่าคือเป็นโรงแรมใหม่ แล้วก็สะอาดชอบในเรื่องของความเป็นส่วนตัว แล้วก็ เอ่อ service ของคนของที่เนี่ย service mind ที่นี่ดีมาก คือเป็นโรงแรมที่ service mind ดีมากจริงๆ อันนี้ยอมรับเลย แล้วก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ด้วยความที่เป็นโรงแรมเปิดใหม่ มันก็เลยค่อนข้างจะ คือใหม่ใหม่ใหม่ทุกอย่างอะวันที่เรามาเข้าพักตอนแรกๆก็เป็นแบบเหมือนคนแรกในเรื่องของการใช้ห้องห้องนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราคือแบบ ถ้าถ้าตอนนี้ใครสนใจแล้วนี่ เอ่อ ณ วันนี้คือวันที่ วันที่ วันที่
วันที่เจ็ด
ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ก็เห็นว่า หนึ่ง กันยาจะมีการเปิดให้เดินทางข้ามจังหวัดได้แล้ว ก็ถ้าใครสนใจลองมาดูนะคะ สมุยมีอะไรให้น่าเที่ยวเยอะมาก แล้วก็เราเองเราเป็นคนสมุยอยู่ที่นี่นี่แหละ แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> ก็มาเที่ยวในสมุยกัน แล้วก็มาพักผ่อนมาช่วยกันทำให้ เอ่อ มันน่าอยู่อ่ะ คือทุกวันนี้มันก็แบบค่อนข้างจะสถานการณ์มันก็น่าเบื่อมากพอแล้วกับเรื่องของโควิด แต่ว่าก็มาแล้วก็เตรียมพร้อมเหมือนเดิมเนาะ แมสก็ต้องใช้ ก็ยังต้องป้องกันตัวเองกันอยู่นะคะ ใครที่อยากพักผ่อนไหวในเรื่องของต่างๆที่พร้อมที่จะมาเที่ยวพักผ่อนก็มาค่ะ ยินดี สมุยมีทั้งสถานที่ที่ เอ่อ โรงแรมที่โอเคแพงก็มีระดับกลางๆก็มี อ่า ถูกคุณภาพดีก็มี เพราะนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าชอบแบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหนลองเลือกเอา ยิ่งช่วงในช่วงหน้านี้ที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดในประเทศไทยเนี่ย โรงแรมในสถานที่ท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยถูกลงมาเยอะมาก แล้วก็คุณภาพเขาก็ไม่ได้ด้อยลงด้วยนะคะ ลองมาเชิญชวนให้มาเที่ยวกันนะคะ มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวกัน โอเค วันนี้เป็นเช้าวันที่เราจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันบรรยากาศตอนเช้า แต่บังเอิญฝนตก อันนี้เป็นด้านหน้าห้องนะคะ เป็นในส่วนของพูลที่อยู่ด้านหน้าห้อง อันนั้นก็เป็นทะเลด้านหน้าที่อยู่หน้าห้อง ocean beachfront beachfront ocean view ตอนเช้าของที่นี่ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เราให้เขาเก็บของไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวเขามารับไปที่รถอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปทำการเคลียร์เช็คเอาท์